เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม เมื่อนี้ก็เสาร์ที่ วันจันทร์ที่เจ็ด ตุลาสองห้าหกเจ็ด มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของปู่สมิงกัน เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนออกหกสามหกล่างคือเก้าหก ของปู่สมิงบ่เข่าพี่น้องงวดที่แปดหลุดปุดเลย บ่มีฮอตเสียบักซี บักซีหลุดเลยพี่น้อง งวดที่แปด หลุดพี่น้องบ่เข่าเข่ามาเจ็ดงวดงวดที่แปดหลุดบ่เข่า มาให้ซีกับบ่เข่า เลขมันออกสาม หก เก้าหกนะ เนาะเลขมีเขามีหลุด ทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดเอามาแรงมาเบิ่งกัน ปู่สมิงนี่ ว่างวดที่เก่าขี้เดินบ่
อาบีกบู
วันจันทร์ วันจันทร์ที่เจ็ด ตุลา
กบหูหาหา
หกเจ็ด
แรงอ่ะ เยอะ เชี่ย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  เฮ้ยเก้าสิบเอ็ดอ่ะ อุ้ยแต่ตัวแรกของเอ็ด อืม ตัวมีน่ะมันตัวเก้าสิบเอ็ด อืมเดี๋ยวฟัง ตัว อืม เปิดเจละอันมันต้องเรียนไป
ปู่สมิง
ตุนมาสู้กันเนี่ย คิวเลเทอร์ กองดีกองฟี่ เป็นกูจะ ยังไม่เลยตัวหัว เป็นแรก แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน สิบแปดที่เสีย
วิ่ง
อืมเอาเรียกเปลี่ยนบ่
วิ่งลูดบนล่าง
อันนั้นเลยแปดสิบแล้ว
วิ่งลูด ก็วิ่งลูดบนล่างแล้วนะพี่น้องแต่ปูเขียนว่าเด่น
งานแบบ
อันนี้เขียนวิ่งลูด
เอาเลยเลย
แต่ปูเขียนเด่น
แปดสิบเก้าสิบเลยเบิ่งว่า แปดสิบสิบ
กับบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ
แบบเลยไปเลย
วันนี้อาจหกขี่ยูขี่ยืนก็ได้
อืมหกร้อยหนึ่ง
เด่นหก ตัวเดียว หกตัวเดียวโคโล เออแต่แต่ปูเน้นให้ งวดนี้เน้นให้พร้อม คู่งวดบ่เน้นให้ บ่ขีดเส้นใต้ เอาเลขขึ้นมาตัวเก่า เลขขึ้นมาตัวเก่ามันกูตัว สาม หกนะเลขตัวเก่า หก เก้าเนี่ยเลขตัวเก่า หก สอง ยังมีเลขตัวเก่าอยู่เนาะพี่น้องเลขก็ออก เลขก็ออกไปสามหกกับเก้าหก พี่น้องมักบ่เลขตัวเก่ากับบ่แน่เด้ มาดูขนาดเลยนี่ เห็นบ่ แต่ปูจับให้ตัวเก่าสามหกหกเก้าเลขออกเก้าหก เอา หกห้า
หาไปเลย
หกแปด
แต่ว่ามันขาดอีกสามหน่วยเท่อะ จะไม่ให้โตพี่ดอยเลย
หกแปด หกหนึ่ง
เพราะมันแบบ ตัวยี่สิบล้าน
มาเบิ่งตัวปูเน้นบัดนี้ ตัวปูเน้น ปูคือเน้นตัวเก่า ตัวขีดเส้นใต้ตัวเน้น นี่ งวดนี้เน้นได้พี่น้องเด้อ คู่งวดบ่เน้นงวดนี้เน้น เน้นสามคู่ งวดนี้ ตัวเน้น แต่ว่าชุดเต็มของปูพี่น้องเฮาคือสิบ่จัดดอกที่เนาะมันหลาย เพราะว่าชุดเต็มมันเครื่องลอยพุ่นเนาะพี่น้อง หลายโพด พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตัวใหญ่นี่ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผมชัดเจนตรงดีแล้ว งวดที่แปดหลุดงวดที่เก้ามาเบิ่งมันสิเข้าวะงวดที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่เจ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สมิง บนล่างปูให้หกตัวเดียวพี่น้องหกตัวเดียว จับคู่นี่ก็สามหก หกเก้า หกสองหกห้า หกแปดแล้วก็หกหนึ่ง ปูเน้นให้นี่ก็คือ หกเก้าหกสองหกแปด งวดนี้ปูเน้นได้พี่น้องเด้อ งวดที่เก้าว่างวดที่เก้าขีเข่าบ่ งวดที่แปดนี่คือบ่เข่าหลุดไหมพี่น้องนี่ งวดเข่ามาเจ็ดงวดงวดที่แปดหลุด งวดที่แปดหลุดบัดนี้ที่นี้เขาก็มาตามงวดที่เก้าว่าขี่เข่าหรือขี่หลุดขี่เข่าวิ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ที่จะพาไป
แต่แอดเขียนเป็นบนล่าง วิ่งลูดเนาะพี่น้องแต่ปูเขียนว่าเด่นเนาะพี่น้องปูบ่ได้เขียนว่าบนล่าง
จากเขาเองเขาเป็น
ลาวพัฒนา นี่ วันที่เจ็ดโอ้ปูเขียนบนล่างอยู่พี่น้อง ปูเขียนบนล่างอยู่นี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 ่ มันตัวน้อยแล้วมันกระเบิงบ่คัก ปูเขียนบนล่างอยู่นี่ แต่ว่าโอ้ยกระเบิงบ่คักคือกัน นี่เลขวิ่งของปูเห็นบ่พี่น้อง มีแปด มีห้า มีเก้ามีสองมีสาม เออมีหก ตัวตัวปูวงกลมนี่แปดกับหกพี่น้องโอ้ยเบิงบ่คัก นี่ได้เห็นบ่ปูวงกลมแปดกับวงกลมหกนี่พี่น้องนี่ นี่แหละอันนี้คือสุดเต็มนี่สามเหลี่ยมนี่สุดเต็ม สามเหลี่ยมนี่นี่ในสามเหลี่ยมนี่สุดเต็ม เพราะว่าเฮามันจัดบ่ได้ดอกเพราะว่าเลขมันเครื่องร้อยพุ่น ปูคัดออกมาให้แค่หกคู่นี่เด่นหกนี่แหละพี่น้องนี่โอ้ยไล่ตา ตัวน้อยพี่น้องเบิ่งเอาตัวใหญ่ๆนี่ เอามาเบิ่งงวดที่เก้า ที่เข้าป้ายบ่เนาะพี่น้องเนาะเอา แคปหน้าจอเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เอาขอบุญขอบคุณปู่สมิงหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกัน สู้ผู้สู้คนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม